พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชน ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูและประชาชนทั่วไปนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ขอแถลงข่าว การจับกุมผู้ต้องหาสำคัญนะครับ ซึ่งมีพฤติการที่ค่อนข้างอุกอาจแล้วก็ มีอาวุธปืน เป็นส่วนประกอบในการก่อเหตุนะครับ จำนวนสองคนนะครับ เป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนในส่วนของ ปฐมเหตุของคดีนี้ เกิดขึ้นเมื่อประมาณที่สิบแปดต่อเนื่องวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับ ที่บริเวณเลยแยก ที โอ ที ไปที่อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ เวลาประมาณ ศูนย์ศูนย์จุดสองศูนย์ น นะครับของวันที่สิบเก้า ข้าราชการตำรวจ ทางหลวงนะครับสังกัดกองกำกับการสี่ กองบัญชากองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ ซึ่งได้มาร่วม แถลงข่าว ในวันนี้ด้วยนะครับ ได้ขับขี่รถ ไปตรวจของรถทางหลวงนะครับ สี่สี่หนึ่งศูนย์ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยครับ ออกตรวจตราการ แข่งขัน รถในทางตามนโยบายของสำนักงานแห่งชาตินะครับ ของท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข แล้วก็พลตำรวจโทยรรยงเวชโอสถผู้บัญชาการภาคสี่นะครับ ซึ่งได้บูรณาการร่วมกันกับทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูมาตลอด ในขณะนั้นเองเมื่อขับกลับมาก็ได้มาพบกับรถ เก๋งซีวิกนะครับ ซึ่งอยู่ด้าน ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ทะเบียน วแหวนชอชิงสี่สี่เจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ ได้ขับมามีลักษณะพิรุธนะครับ ก็ได้ ติดตาม ไล่เพื่อจะเรียกให้หยุดและส่งสัญญาณให้หยุดนะครับ แต่กลับได้ถูกรถคันดังกล่าวนะครับหลบหนีแล้วก็ใช้อาวุธปืน ในตอนนั้นคาดว่าเป็นอาวุธปืนสั้นนะครับ ยิงใส่ จำนวนหนึ่งชุดนะครับ สี่ถึงห้า นัด แต่ก็โชคดีครับที่ไม่ได้ถูกข้าราชการตำรวจแล้วก็รถแต่อย่างใด แต่ว่า กระสุนดังกล่าวก็ได้ไปโดนทรัพย์สินของชาวบ้าน ในที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งต่อมาทางตำรวจ ทางหลวงก็ได้เข้าแจ้งความกับท้องที่ หนองบัวลำภูนะครับ จึงได้ร่วมกันรับคำร้องทุกข์แล้วก็ร่วมกับ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ สืบสวน หาพยานหลักฐานที่ที่เกิดเหตุมาโดยตลอด จนกระทั่งต่อมานะครับ ทางกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธร จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับนำโดยท่านผู้กำกับ ก็ได้สืบทราบ นะครับ โดยการประสานข้อมูลกับกองกำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี นะครับ กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการสอบสวนกลาง กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ ได้บูรณาการข่าวสารกันมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งพบว่า ผู้ที่ก่อเหตุ ยิงรถตำรวจทางหลวงในวันดังกล่าวเนี่ยก็เป็น นางสาวจารุวรรณหรือฟางนะครับ กับนายกมลหรือโอ เป็นภูมิลำเนาจังหวัดหนองบัวลำภูทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ติดตามสืบสวนมาโดยตลอดจนกระทั่งได้ทราบว่า บุคคลทั้งสองเนี่ยได้หลบหนีไปมา ระหว่างหนองบัวลำภูนะครับ และก็อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย และในเขตพื้นที่ต่อเนื่องจังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ ทางชุด ปฏิบัติการร่วมนะครับ ได้ร่วมกันวางแผนแล้วก็เข้า สืบสวนจับกุมนะครับ ได้ตัวผู้ต้องหาทั้งสองนะครับ ซึ่งเราทราบว่ามีหมายจับ ทั้งคู่นะครับ ทางผู้ชายเนี่ยจะมีหมายจับยังหลบหนีคดียาเสพติดของศาลจังหวัดอุดรธานี ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมีหมายจับ ของศาลจังหวัดอุดรธานีเช่นกันนะครับ ได้หลบหนีไปจนกระทั่งเราได้สืบสวนจับกุมได้ที่ บ้านพักของญาติของผู้ต้องหาทั้งสองหมู่สิบ ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทางชุดปฏิบัติการที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็ได้ร่วมกันวางแผนจับกุม จนจับกุมผู้ต้องหาได้ที่บ้านนะครับ ปรากฏพบของกลางที่โต๊ะด้านซ้ายมือผมนะครับ เป็นอาวุธปืน กระสุนปืน แล้วก็ยาเสพติดจำนวนหนึ่งนะครับ หลังได้ทำการจับกุมแล้วก็ได้ ขยายผลนะครับ พาผู้ต้องหาทั้งสองไปยังที่ ที่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับ ก็ได้ของกลางปรากฏตามที่อยู่บนโต๊ะด้านขวามือผมอีกที่อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีทั้งอาวุธปืนทั้งวิทยุสื่อสาร แล้วก็ทาง ตัวกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ ประกอบกันได้ชุดพบรถที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อีกสี่คันนะครับ ซึ่งกำลังทำการสืบสวนขยายผลต่อไป ผู้ต้องหาทั้งสองก็มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ซึ่งก็ เราได้ดำเนินการ จับกุมถือว่าได้ทำการตัดกระบวนการนี้ไปกระบวนการหนึ่ง ส่วนรายละเอียดในการจับกุมเนี่ยผมจะขอมอบให้ทางพันตำรวจเอกปฐวีก้อนวิมลนะครับผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นผู้นำในการปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนครับขอเชิญครับ เผื่อจะมีอะไรเพิ่มเติม
ครับ ก็ของผู้ต้องหาเนี่ยก็ มีการติดกล้องวงจรปิด นะครับ ไว้ สอดแนมเจ้าหน้าที่แล้วก็หลบอยู่ใน สวนยางพารานะครับ
ที่อำเภอนาด้วงใช่ไหม
ก็ ครับที่อำเภอนาด้วงแล้วก็มีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับ การเข้าไปทำจับกุมเนี่ยก็จะยากลำบากพร้อมกับผู้ต้องหาเนี่ยมีอาวุธปืนติดตัวอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พร้อมที่จะสู้ เพราะว่ามีหมายจับ เราก็ได้มีชุดปฏิบัติการพิเศษของบชกนะครับ เข้ามาร่วม เพื่อให้เราทำงานได้ปลอดภัยขึ้นในครั้งนี้ครับ
ทาง
คือที่ให้การเนี่ยก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนยิง แล้วก็เขามีหมายจับทั้งคู่ แล้วพอถ้าตำรวจทางหลวงเขา แสดงตัวเข้าทำการตรวจค้นเนี่ยเขาจะกลัวว่าจะโดนจับกุมแล้วก็ติดคุกเขาก็เลยขับรถหนี แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็เลยยิงปืนกระบอกนี้ครับ มาจากทางด้านซ้าย ข้างคนขับ ใส่รถตำรวจทางหลวง
นี่นี่คือผ้าอะไรครับ
ผ้าของไอ้หลวงตาผมให้ ผ้าคาดเอวครับแต่ให้หลวงตาบุญชื่น เหยียบให้ครับตอนไปท่านบิณฑบาตครับเลยมาไว้ครับไว้หน้า อันนี้อันนี้คือที่นาด้วงเนี่ย
อันนี้ที่นาด้วงอันนี้ที่บ้านที่นิคมหนองค้อครับ
โอเค การจังหวัดเลยด้วยทางผู้การจังหวัดเลยที่สวนาด้วงก็เป็นพื้นที่ที่ผู้ต้องหาไปซุ่มซ่อนอยู่เนี่ยก็มีส่วนในการดำเนินการครั้งนี้ด้วยนะครับมีทั้งหมดสี่หน่วย ครับ แล้วก็ถึงขนาดติดกล้องนี้ให้ตำรวจไปจับก็ถือว่า
ครับ เพราะว่า
ระวังตัวพอสมควร
จากปาก ปากทางเข้าไปจนถึงบ้านประมาณสามร้อยเมตร ถ้ามันเห็นก่อนมันก็จะหลบ
จะ อ่า
ก็จะจับจับกุมยาก
ครับ
ปันในหนัง
แต่เรามีปอพอเขามุดดินลงไป
อ่า อันนี้เป็นยุทธวิธีฝ่ายเราเราไม่ที่เราไม่บอกเราไม่บอกเขา
สิบเอ็ดสิบเอ็ดองศาแล้วครับอยู่ทั้งคืนเมื่อคืนนี้
นะ
หนาวเหรอ
รถรถคันนี้ที่ว่า มูลบอกนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัว
ที่แซดน้ำนี่
เราเราตรวจเรียบร้อยแล้วนะ
ครับก็เก็บเก็บ
เราลืมลืมใส่ถุงมือลืมไป
เก็บ ดี เอ็น เอ
เก็บเก็บแล้วเรียบร้อยครับครับ
ครับ
ต้องต้องคิดแบบนี้นะ
ครับ ยิงกระบอกสองกระบอกนะครับแล้วก็
เป็นล้ม
กระสุนพร้อมรบนะครับที่
มันมีกระสุน เอ็ม สิบหก ห้าจุดห้าหก
อันนี้ด้วยใช่ไหมอันนี้ที่นาด้วง
นะครับ อันนี้อันนี้ที่นาด้วงแต่ว่ามันกระสุนเนี่ยมันเป็นอาวุธสงครามแต่อันนี้มันเป็นปืนอารมณ์ใช่ครับ
ใช้กับนี้ แต่ว่ามีกระสุนอาวุธสงครามอยู่
ครับ
เดี๋ยวต้องขยายผลด้วย ผู้กำกับทางหลวงโทรมาขอบคุณแล้ว ที่เราตั้งไว้คือร่วมกัน
อ่าไม่ได้ เอออ้วนๆ
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานนะครับ
เต็มเลย วันก่อน
เพราะว่าใช้อาวุธปืนยิงใส่รถด้วยนะครับแล้วก็
นี่ถ่ายรูปกับมันนี่ เตะบอลเหรอพี่
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
ไม่ใช่มันมาส่งพี่ตั้มด้วย
โดยไม่อนุญาตมีเครื่องกระสุนปืน โดยไม่อนุญาตแล้วก็พาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะครับ แจ้งไว้ประมาณสี่ข้อหาครับ